สวัสดีดิ
เหลือ
สวัสดีครับ วันนี้มากับเพื่อนๆนะครับ มากินของแตกครับ
กินกะเพราเปล่า
ทำไมเปาอะไรอ่ะ
กะเพราเปล่าล่ะ
มึงมึงต้องเททางนี้เขาไม่เห็น
เอาอันนี้ลงด้วยนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชิมน้ำชิมน้ำอย่างเดียว
โอ้
ไหนลองไหน
ชิมน้ำอย่างเดียว
เออชิมชิมชิม
ไหนลองชิมน้ำหน่อยนะ
อ่า
เฮ้ยผสมอีกผสมอีกมันยังไม่ได้เออมันยังไม่ได้รสเอาละ
คุณนึกว่าข้าวพระ
คุณเห็นน้ำไหมฮะนั่นแหละฮะ ใครกินก็กินเถอะ
เอา
พริกเกลือ
ก็ก็ก่อนปิดปิดคลิปนะครับ
เพื่อ เพื่อยอดเพื่อยอดไลค์นี่ไง
เกลือก็ไม่มีอันใส่
เขาแซวเล่นที่จริงไม่มีกิน
เออเอา
เล่น
เฮ้ย ก็ปรุงแล้วก็คลุกดิเออ
ไหนลองชิมไหนลองชิม
อืม
อ่ะอ่ะ
อ่าลองชิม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 
ลองดูได้
อย่าพูดนะ
อร่อยไหม
ไอ้เหี้ยนั่นนำเลย
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยนี่
นี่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 
ไหนลองอีกอีกคำหนึ่งเพื่อท่านผู้ชม
เฮ้ย กูกินไปแล้ว
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
มึงไปตามมันนะอยู่ในห้องน้ำ
ก็ดูนี่นะฮะ
ไอ้กล้องไอ้กล้องไอ้กล้อง อ่า
นิดนึงเป็นสีสัน
อร่อยอืมไหนไหนเดี๋ยวผมกินให้อ่ะ
แกงแกงกินแกงกิน
ไม่ใช่ห้องกู
โอเคเดี๋ยวผมกินให้
เออ
อ่า
ไม่มีมั้ง
อย่าปล่อยให้กูกินคนเดียวดิหลอกเล่น
ไม่บอก ได้อะไรที่ตัง
มา
อ่าที่จริงมันกินไม่ได้
ออกไปกินพอ มันเหลือ
อันนี้เพื่อยอดไลค์ของช่องบูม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 หมีน้อยนะครับ
เดี๋ยวแม่งลงจริง
ไหนหมูอยู่ไหน กินหมู
โอ้ยเลยใส่กล้องอีกไอ้นี้ตัดเอาตัดเอา
ไม่ตายครับ
ลง
อ่ะ
เขาเลยจะว่ามารัญญาสาม
ลงดิบดิบ ลงดิบดิบเลยเหรอ
อาปากอาปาก
ก็ ฝากเสียงตายใช่ไหมอันนี้
ใช่ใช่ต้องกินแล้วแหละอ้าม
ใครใครที่เห็นถึงจุดนี้นะฮะ
เฮ้ยหกหกหกเลย
กดซับเถอะ
ไม่หกใส่เสื้อมันเต็มเลยละ
อืม
อืม เป็นยังไงบ้างครับ
มึงมึงดูหน้าคนดูดิ
ตู้ใครเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงดูหน้าคนดู
รีวิวรีวิวรสชาติแบบให้มันออกมาแบบ
แมว
แม่งก็แดกหมูไปด้วยนะ
โอ้โห
จริงจังเลย
แดงไอ้เหี้ย
เป็นยังไงรสชาติ
อ่ะผมผมพูดได้คำเดียวเลย
อร่อยไหม
อย่าทำตาม
อย่าหาท
ฝากถึงเด็กๆช่องผมนะฮะ อย่าทำตามเด็ดขาด
ฝาก subscribe ด้วย
ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ
แล้วสรุปเขาใส่กัญชาปะ
คนไทย
บินได้
เฮ้ย ดาราดังอีก
ป้าไปเถอะ
ไปเถอะ ปิดปิดกล้อง
ขอปิดกล้องก่อนนะครับผม
เจอกันครับ
ฝากช่องด้วยครับ บ๊ายบาย